สวัสดีครับแฟนๆชาว RoV ทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ผมก็กดมาเป็นฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งน้องก็มีชื่อว่า Sinestrea นั่นเองนะครับ โดย Sinestrea ก็จะเป็นฮีโร่ประเภท fighter assassin นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับการฟาร์มป่านะครับผม แล้วก็แน่นอนครับเกมนี้ผมก็จะเอาน้องซินเนี่ยมาฟาร์มป่านะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นผมจะอธิบายสกิลคร่าวๆของฮีโร่ตัวนี้ก่อนนะครับ เริ่มกันที่สกิลติดตัว ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นสกิลที่อยู่ข้างบนนะครับ นอกเหนือจาก 3 สกิลที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดใช้ก็จะเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ พร้อมทั้งสร้าง damage กายภาพนะครับ ให้กับศัตรูที่อยู่ในบริเวณ พร้อมทั้ง stun ศัตรูเป็นเวลา 1 วินาทีครับ ซึ่งสกิลนี้ถ้าเรากดใช้ในตอนที่เราไม่มี stack จะทำให้ตัวเราตายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ในตอนที่เราเก็บ stack ครบ 7 ครั้งแล้ว จะทำให้เราฟื้นขึ้นมาพร้อมกับเลือดที่เต็มหลอดเลยนะครับ โดยในการเก็บ stack ของสกิลนี้นะครับ ก็คือให้เราฆ่าศัตรูนะครับ ฆ่า 1 ครั้งก็จะได้1 stack นะครับ เพราะฉะนั้นฆ่าให้ได้ 7 ตัวก็จะได้ 7 stack ครับผม และสกิลนี้ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ตอนที่เรามี stack ครบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าดูจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ เพราะถ้าเราใช้ตอนที่เราไม่มี stack ก็จะทำให้เราตายฟรี แล้วก็ stack ที่เราเก็บมาได้ก็จะหายไปด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราไม่มี stack นะครับ แต่ถ้าเรามีเคียว เมื่อเรากดใช้ก็จะทำให้เราฟื้นขึ้นมาพร้อมกับเลือดที่เต็มเหมือนกันครับผม ต่อไปสกิล1เมื่อเรากดใช้จะเป็นการพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ แล้วถ้าเราใช้การโจมตีแบบระยะประชิด ก็จะเป็นการพุ่งโจมตีใส่ศัตรูด้วยครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องซินเนี่ยสามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับสำหรับสกิลหนึ่งของน้องซินเนี่ยนะครับก็คือเมื่อน้องซินพุ่งไปแล้วจะเป็นการเข้าสู่โหมดหลับไหลนะครับหรือว่าน้องจะหายตัวได้นั่นเองครับ หรือถ้าเราไม่ได้ใช้สกิลหนึ่งนะครับแต่เรายืนอยู่กับที่เป็นเวลา 2.5 วินาที ก็จะทำให้น้องซินหายตัวได้เช่นกันครับก็มีอยู่ 2 วิธีนะครับที่ทำให้น้องซินหายตัวได้ครับผม ต่อไปสกิล2สกิลนี้แหละครับเป็นสกิลที่ทำให้น้องซินเปลี่ยนโหมดการโจมตีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะใกล้หรือการโจมตีระยะไกลนะครับ ซึ่งเมื่อเราโจมตีระยะใกล้จะสามารถสร้าง damage กายภาพเป็นจำนวน 4% ของเลือดศัตรูที่หายไปนะครับ พร้อมทั้งดูดเลือดศัตรูได้ด้วยนะครับ ส่วนการโจมตีระยะไกลจะทำให้เราสูญเสียเลือด 4% จากเลือดที่เรามีอยู่นะครับ แต่ถ้าเราฆ่าศัตรูได้หรือว่าถ้าเรากดใช้สกิล2อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการดูดเลือดกลับมาที่ตัวเรานะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากดูดเลือดเข้ามาที่ตัวเรานะครับก็ให้ใช้สกิล2แล้วก็ลากไปที่ศัตรูเพื่อโจมตีศัตรูได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นตัวที่สามารถพลิกแพลงใช้สกิลได้แบบค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับสำหรับน้องซินตัวนี้นะครับ และสุดท้ายสกิล ultimate เมื่อกดใช้จะเป็นการสร้างพิธีกำเลือดนะครับและทำให้เลือดเราแล้วก็เลือดศัตรูเหลือเท่าๆกันนะครับ แต่หลังจากนั้นน้องซินก็จะได้รับการฟื้นฟูเลือดขึ้นมานะครับ นอกจากนี้ถ้าเรามีเลือดต่ำกว่า 40% นะครับจะทำให้น้องซินวิ่งเร็วขึ้นอีก 30% ครับผม ซึ่งสกิลนี้ก็เป็นสกิลที่เอาไว้ใช้พลิก fight ได้เป็นอย่างดีนะครับจังหวะที่เราบวกกันอยู่แล้วเราแบบกำลังเสียเปรียบเราก็สามารถกดใช้ได้นะครับเพื่อแลกเลือดกับศัตรูแล้วก็ทำให้เลือดเราเด้งขึ้นมาด้วยครับผม สำหรับสกิลของน้องซินนี่ก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เราฝึกเล่นบ่อยๆแล้วกันนะครับจะได้ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ สำหรับการ combo skill ก็แล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับคือถ้าเราคิดว่าเราพุ่งเข้าไปแล้วโจมตีด้วยระยะใกล้และฆ่าเขาได้ก็ พุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันธรรมดาปกติเนี่ยครับ แป๊บเดียวก็ตายแล้วครับแต่ถ้าจังหวะที่เราแบบว่าเข้าไม่ถึงเขานะครับก็ให้เปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ สำหรับน้องซินนี่ก็เปิดขายเป็นราคาเหรียญด้วยนะครับราคา 23,990 บาทนะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปจัดกันได้เลยครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ สำหรับ stack ของสกิลติดตัวก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาอยู่ข้างๆ Soul Reaver นะครับคือตอนนี้ผมฆ่าได้3ตัวแล้วก็จะมีอยู่3 stack นะครับ เราต้องเก็บให้ครบ7 stack นะครับ แล้วเมื่อเรากดใช้สกิลติดตัวแล้วจะทำให้เราตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมเลือดที่เต็มหลอดเลยนะครับ โอเคครับจังหวะนี้ก็มีซานิตอยู่ตรงนี้นะครับเราก็พุ่งเข้าไปแล้วก็โจมตีเขาได้เลยครับ เนี่ยครับใช้สกิลหนึ่งเพื่อพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วถ้าอยู่ในระยะเราก็ โจมตีระยะประชิดนี่แหละครับแต่ถ้าเขาหลุดระยะไปหรือว่าโจมตีด้วยระยะใกล้ไม่ถึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะไกลแทนนะครับ ผมมองว่าก็เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ แต่ก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ คือตัวน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ตัวที่มี CC เยอะๆนะครับ สำหรับ skill หนึ่งนี้ก็สามารถสะสมแล้วก็ใช้งานได้2ครั้งนะครับ จังหวะนี้ผมก็เดินมารอเขาอยู่ตรงพุ่มนะครับ แล้วก็มีมากังก้าเดินผ่านมานะครับ ผมก็พุ่งเข้าไปแล้วก็โจมตีเขาได้เลยนะครับ เนี่ยครับ พอท่าไม่ดีแล้วเราก็กด ultimate นะครับ แล้วเลือดเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็เก็บไปได้อีก2ตัวนะครับ จังหวะนี้ โอเคครับ creep หมดแล้วเราดันต่อไม่ได้เราก็ถอยกลับมาฟาร์มก่อนนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูดเลือดได้แรงมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ตี creep แป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้วครับ แล้วเหมือนจะมีฝั่งเขาอยู่แถวนี้นะครับ ผมก็พุ่งเข้าไปแล้วก็โจมตีเลยนะครับ ถ้าโจมตีระยะประชิดได้ก็โจมตีระยะประชิดนะครับ แต่ถ้าโจมตีไม่ถึงก็เปลี่ยนเป็นโจมตีระยะไกลนะครับ เนี่ยครับ โจมตีด้วย skill 2แล้ว เลือดก็จะเด้งเข้ามาหาตัวเราด้วยนะครับ แล้วพอเลือดเราเหลือน้อยก็กดใช้ ultimate ได้เลยนะครับ แล้วเลือดเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ พุ่งเข้าไปแล้วก็ตีตีแป๊บเดียวครับ ตายแน่นอนครับ โอเคครับ เราก็ปล่อยให้ฟอร์เรนตีป้อมไปนะครับ เราก็ถอยกลับมาดูดเลือดกับ creep นะครับ เนี่ยครับ ดูดเลือดได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ใช้ skill 2ช่วยฟาร์มก็ได้นะครับ เนี่ยครับ พอเราโจมตี creep อีกตัวหนึ่งแล้วเราก็เล็งมาที่ creep อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายได้เช่นกันครับ เหมือนเพื่อนเราจะบวกกันอยู่นะครับ เราก็รีบวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เนี่ยครับผมใช้ skill 1พุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ แล้วพอเลือดเราเหลือน้อยเราก็กด ultimate นะครับ เพื่อแชร์เลือดกับฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วพอผมใกล้จะตายอีกรอบผมก็กด skill ติดตัวมานะครับ ซึ่งผมมี stack ครบ7 stack แล้วนะครับ เนี่ยครับผมก็ตายลงไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมเลือดที่เต็มหลอดเลยนะครับ ก็เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่สามารถปั่นหัวศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ Damage ก็ค่อนข้างจัดจ้านเลยนะครับ แล้วก็แถมยังดูดเลือดแรงอีกด้วยนะครับ และจังหวะนี้ผมก็วิ่งมาเจอสกัดนะครับ ผมก็ใช้ skill หนึ่งนะครับ พุ่งเข้าไปแล้วก็โจมตีเขาได้เลยนะครับ เนี่ยครับ โจมตีไปครับ พอเลือดเราเหลือน้อยเราก็กด ultimate นะครับ เลือดเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างปั่นเลยนะครับ ดูเหมือนจะตายจะตายแต่ก็ไม่ตายสักทีนะครับ โอเคครับ จังหวะนี้เขาตายกันอยู่ 4 ตัว แล้วก็มาเปิด Dark Slayer ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ตี Dark Slayer แบบชิลๆเลยนะครับ ตีไปด้วยดูดเลือดไปด้วยนะครับ แทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับฮีโร่ตัวนี้ โอเคครับ เราก็วิ่งไปเติมเพื่อนกันนะครับ เนี่ยครับ ผมก็พุ่งเข้าไปแล้วก็ถ้าไม่ถึงก็ใช้ skill 2นะครับ เพื่อเปลี่ยนการโจมตีไประยะไกลนะครับ โอเคครับ ผมก็ปล่อยมังกรไปที่เลนล่างนะครับ ถอยกลับมาดูดเลือดกับ creep ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตี creep ครับ เลือดเด้งครับ แป๊บเดียวเลือดเต็มแล้วครับ เหมือนเพื่อนเราจะบวกกันอยู่นะครับ เราก็เข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ แล้วก็เก็บเขาไปได้นะครับ จังหวะนี้น้องซินฝั่งเขาก็กดฆ่าตัวตายไปนะครับ เนี่ยครับ แต่พอไม่มี stack ก็คือตายแล้วก็ตายเลยนะครับ แต่ถ้าเรามี stack ครบ7 stack นะครับ จะทำให้เราฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เนี่ยครับ พอเลือดน้อยเราก็กด ultimate นะครับ เลือดเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับ จังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราจะบวกกันอยู่ที่เลนกลางนะครับ เราก็วิ่งไปเติมเพื่อนนะครับ ถ้าเราโจมตีไม่ถึงก็เปลี่ยนเป็นระยะไกลนะครับ แล้วจังหวะนี้ผมพลาดนะครับ ผมไม่ได้กด ultimate นะครับ ก็ตายลงไปนะครับ แต่เราก็ได้3ทางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับในเกมนี้ แล้วป้อมเราก็ยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับ เขายังแทบไม่ได้สะกิดป้อมเราเลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับ แล้วก็พลิกแพลงได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ ก็ลองไปซื้อมาเล่นกันดูนะครับ 23,990 บาทนะครับ จังหวะนี้ก็เหมือนจะมีฝั่งเขามาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเลือดน้อยเราก็กด ultimate นะครับ ก็จัดการเขาไปได้นะครับ แล้วก็ตามเก็บมากังก้าไปอีกตัวนะครับ จังหวะนี้ก็เหลือเขากันบ้านอยู่คนเดียวแล้วครับ และคีปก็กำลังเข้าเลนกลางแล้วก็เลนล่างด้วยนะครับ โอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ